ใส่น้ำมันนิดนึง
วันนี้เมนูครัวมินิมอลเมนูอะไรจ๊ะ
ผัดปลาดุก
ผัดเผ็ดปลาดุกนะคะ สูตรยายค่ายโอ้เอาอีกแล้วควันเบื่อเบื่อได้เห็นกับเขาไม่ยายค่ายไม่ได้ควันนี่มือใดสิใส่เตาแก๊ส
พริกลงผัด นี่ละผัดเผ็ดเนาะผัดเผ็ดปลาดุกจานบ้านเฮาเอาปลาดุกใส่ลงบัดนี้
ปลาดุกนี่เอาไปต้มก่อนใช่ไหม
ลวกเอาน้ำข้าวมันออก เอาเกลือล้าง
อันนี้ปลาดุกที่เราเอามาเลี้ยงหรือเปล่านี่
เอามาจากในบ่อนั่นล่ะ
เอาสรุปว่าได้เลี้ยงเลยเอามากินก่อนแล้วค่อยเลี้ยงใหม่
น้ำเดือดกระทะจักหน่อยกันเอามะเขือใส่
ใส่เตาแก๊สปานี่เสร็จแล้วอร่อยเตาถ่านเนี่ยเป็นไงล่ะบ้านๆน่ะ
พริกนี่ลง ขิงใส่
กระชายกระชายเชฟอิลีบ่นี่ สรุปสุดท้ายกูว่าใส่ทุกอย่างแต่ลืมปรุงรส
ซีอิ๊วขาว น้ำปลา
เอ้าแล้วก็ใส่คือกันมันก็เค็มคูณสองซีอิ๊วขาวทำไมถึงดำ
มันตากแดด
จบ
รสดี
รสดีกับผงชูรสต่างกันยังไง
มันคนละสี
จบสรุปซอสฝาเขียวกับซีอิ๊วขาวต่างกันยังไง
มันคนละขวด
จบ อร่อย
แซ่บเว้ยไม่ต้องเติมอีกเลย
โห โอ้โห
ข้าวห้าง ไอ้